สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ชุดนี้นะครับ ได้มี เพื่อนๆนะครับทัก ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามานะครับต้องการต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำไปลงปลูกขยายพันธุ์นะครับ วันนี้ทางสวน ก็ได้ทำการเตรียมจัดส่งให้กับเพื่อนๆนะครับทางบ้านนะครับ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับชุดนี้นะครับส่งให้เพื่อนๆนะครับ อำเภอ เชียงของจังหวัดเชียงราย นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมื่อท่านใดสนใจนะครับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ สามารถ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook นะครับสวนธนภัทรสกลนคร หรือ เบอร์โทรศัพท์ด้านบนได้เลยครับ